ในวันนี้เราจะไปส่งรถที่จังหวัดระยองกันไปกันค่ะ
ครับผมวันนี้นะชบารถบ้านเราจะขับรถ Toyota สามห่วงคันนี้นะ เป็นตัว หนึ่งจุดหก LX limited นะครับผมเป็นตัวประกอบนอกนะ มีลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองสนใจมานะ ดูมาจากใน YouTube ชบารถบ้านนะครับผม ชอบใจแล้วก็เลยให้เราไปส่งนะ เรารายงานตรงนะครับผมตามในคลิป ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปนะครับผมกับทีมงานชบารถบ้านนะครับ ที่จังหวัดระยองนะ เราเดินทางจากสมุทรปราการนะครับ เดินไปเดินทางไปจังหวัดระยองนะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับผม เป็นการเทสหรือทดสอบรถคันนี้ไปในตัวอีกรูปแบบหนึ่งนะ ว่าส่งมอบถึงลูกค้าถึงมือหรือเปล่า แต่ว่ารับประกันได้เลยนะครับผมว่าถึงแน่นอนนะ เพราะว่าความร้อนไม่ขึ้น เครื่องวิ่งดีนะครับผมสมรรถนะดีนะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะครับผมที่จังหวัดระยอง รอติดตามชมนะครับ ตอนนี้เราเดินทางออกมาแล้วนะครับผมเวลาเจ็ดโมงเช้านะ อยู่บนถนนแล้วนะครับ เราจะลองขับไปเรื่อยๆนะ อาจจะต้องมีจอดแวะพักบ้างนะ เป็นการพักรถมั่งนะครับ นี้เราวิ่งมาด้วยใช้ระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับ เราจะขับกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบนะ ออกแต่เช้าหน่อย รถจะได้ไม่ติดนะครับผม เป็นการเดินทางของชบารถบ้านนะครับผม จังหวัดนี้ไกลที่สุดละระยอง สองชั่วโมงกว่านะครับร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร เราจะเดินทางขับกันไปเรื่อยๆนะ เราจะได้ไม่รู้กันว่าสมรรถนะรถเป็นยังไง เราอยู่ที่ถนนบางนาตราดแล้วนะครับผม ช่วงเช้านี้นะ ถนนโล่งมากเลยนะครับ แต่เราก็จะขับกันไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบนะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา ทีมงานชบารถบ้านนะ เราจะไปกันไปเรื่อยๆแบบชิลๆเลยนะครับ วิ่งไปด้านล่างนะ เพราะถนนมันโล่ง ขับกันไปแบบเรื่อยๆ เติมก๊าซไปแล้วนะครับ เราแวะเติมก๊าซไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะขับกันไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยหาที่พักกันต่อ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับเป็นรถบ้านเลยแท้ๆเลยนะครับซื้อกับเจ้าของมา แล้วเขาก็ใช้อยู่ทุกวันนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไร อากาศดีมากนะครับเช้านี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อนะ เดี๋ยวถึงตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะลองอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่แถวแถวบางปะกงแล้วนะครับ ระยะทางเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งครับประมาณชั่วโมงครึ่ง นี่เราวิ่งมายาวๆเลยนะครับผม รถโล่งมากนะเช้านี้ ขับมาได้เรื่อยๆครับผมชิวๆเลย อากาศดีด้วยนะครับ เหลือเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะจะถึงที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ขับรถวิ่งดีนะบอกเลยครับผมรถวิ่งดีมาก ความร้อนนี่ขึ้นเลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดน้ำมันประหยัดแก๊สด้วย ขับดีด้วยครับ ช่วงล่างไม่ดังไม่อะไรเลยนะเหมือนเป็นการทดสอบนะเพราะว่าถนน เราวิ่งข้างล่างถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีสะเทือนไม่มีอะไรเลยนะครับ ว่าคันนี้คุ้มเลยเป็นรถบ้านแท้ๆนะเจ้าของเก่ารักษาดีนะ เขาใช้งานทุกวันเขาดูแลเมนเทนแนนซ์ตลอดนะครับผม น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องก็มีการเปลี่ยนถ่ายมาแล้ว ซื้อไปก็เอาไปขับได้เลย แล้วก็ดูแลรักษากันไปนะครับตามสภาพนะรถ ปีลึกขนาดนี้แต่ว่า ยังใช้งานได้ดีอยู่เหมือนรถใหม่ยังปกติอยู่ถือว่า บำรุงรักษาดีนะเจ้าของเก่าดูแลรักษาดี คนซื้อต่อไปก็ถ้าดูแลรักษาดีๆก็ขับได้ยาวๆอยู่ได้นานเลยนะครับ เดี๋ยวเครื่องพันหกกินน้ำมันแต่ว่าคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี มาละ ประหยัดแน่นอน ครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆนะยังไม่ได้พักเลยเดี๋ยวจะหาจุดพักรถสักหน่อย ตอนนี้นะครับผมเรากำลังจะเข้าจังหวัดชลบุรีแล้วนะขอแวะเติมพลังกันแป๊บเราเดินทางกันต่อนะกำลังจะไปที่จังหวัดระยองนะ ตอนนี้เราพักรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อเลยครับผมไปเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันแล้วนะครับผม ออกจากปั๊มน้ำมันละเพื่อไปจังหวัดระยอง พร้อมหรือยังครับผม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย
เย้กินขนมไปด้วย
Let's go เติมพลังกันแล้วนะครับ ปลายทางระยองนะ
ขอเติมพลังอีก อยากกินอีกอะเติมพลังหน่อย
อ่า เดี๋ยวเราไปขายรถส่งรถให้เรียบร้อยก่อนนะ
กับเล
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผม
เราเติมพลัง เติมพลังกับเล
ตอนนี้นะครับเราอยู่บนทางบายพาสนะ เหลือระยะทางประมาณ หกสิบกิโล เราก็จะถึงที่ว่าการอำเภอเมืองระยองนะครับผมที่เรานัดลูกค้าไว้นะคร่าวๆเวลาประมาณ สี่สิบ นาที เราก็จะถึงปลายทางแล้ว นี่นะครับรถมาวิ่งได้ปกติเลยนะความร้อนไม่มีขึ้นเลยนะ ว่าใช้ได้เลยนะครับ ถนนก็โล่งมากด้วย ถนนโล่งจริงนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราถึงแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ถนนโล่งมากเลย บรรยากาศค่อนข้างโอเคนะครับวันนี้ไม่ร้อนนะ ประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเราก็จะถึงปลายทางกันแล้ว ตอนนี้เรากำลังเข้าใกล้ตัวเมืองจังหวัดระยองแล้วนะครับ
ระยะจ้า
เหลืออีกประมาณ สิบ นาที เราจะถึงแล้วนะครับผมลูกค้าขอเปลี่ยนที่นัดเป็นตรงวิทยาลัยเทคนิคระยองนะ
อยากได้รถค่ะ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมเหลืออีกเวลาประมาณอีกสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง วันนี้รถไม่ติดนะครับรถโล่งดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ขับมาได้แบบปกติเลย ไม่มีปัญหาอะไรใดๆเลย สมรรถนะดีเยี่ยมจริงนะครับผมคันนี้ได้ไปใช้ถือว่าคุ้มแล้ว เรามาดูตอนที่ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวให้กันต่อนะครับ ตอนนี้เราถึงหน้าวิทยาลัยเทคนิคระยองแล้วนะครับ เรากำลังทำการส่งมอบรถนะลูกค้ากำลังมานะครับ ถึงแล้ว ลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วนะครับครับคุณลุงคนนี้นะครับผม ครับผม ถึงครับคุณลุงสวัสดีครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ ลูกค้าชมรถก่อนนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เราก็พาลูกค้าดูรถ บรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะ คุณลุงนิสัยดีมากเลยนะครับ
รถเต็มบ้านเลยลุงอ่ะมีอะไรไม่รู้ลุง
<laughs> คุณลุงรถเยอะมากเลยนะคันนี้คุณลุงใจดีด้วย เดี๋ยวเราให้คุณลุงดูรถไปก่อนนะครับ
แก๊สมันกดตรงไหนอ่ะ
แก๊สออโต้ครับคุณลุง กดข้างๆนั้นนะครับ
เปิดแล้วเราถ้าเราไม่เปิดแก๊ส มันมันจะเปิดให้เรา
ถ้าเราไม่เปิดแก๊ส เราต้องกดข้างๆนะครับคุณลุงตรงที่ที่ขวดน้ำวางอยู่
เราใช้ กดกดตำแหน่งไหน
มันจะมีปุ่มกดใช่ครับ
เนี่ย ไหน
เดี๋ยวนะ ครับผมส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากคุณลุงพีรพัฒน์จังหวัดระยอง
ครบ นะ
ครับ เอกสารครบครับผม ครบพร้อมโอนเลย
มีอะไรก็ต้องรับผิดชอบ
<laughs>
ลุงยังไม่ได้ดู
ได้ ครับผม ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะขับขี่ปลอดภัยนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม จบแล้วครับกับเคสโตโยต้าสามห่วงของเรา